วยครับ ใส่งามเลยพี่น้อง อู้ โค้งมาคักเลยครับ นั่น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  อู้ สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม นี่พามาหาใส่เบ็ดเด้อพี่น้อง มีเบ็ดทั้งเบ็ด เบ็ดโฟมครับ กับเบ็ดคันครับผม นี่ครับ ทั้งเบ็ดกับประมาณ60หลังเลยพี่น้อง แล้วก็เหยื่อ จะเป็นเหยื่อปูครับผม แล้วก็มี เหยื่อปลาหมอครับผม เหยื่อปลาหมอปลาเข็งครับผม เหยื่อปลา เข็งนี่ก็ประมาณ20กว่าครับผม ที่เหลือก็ จะเป็นเหยื่อปูครับเดี๋ยวผมจะไปใส่เสียบเหยื่อปลาเข็งก่อนครับผม นี่ก็อยู่ข้างทางครับน้ำขึ้นครับผม จักสิมีตัวมีแต้มบ่เด้อพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันครับผม ใส่หลังแรกก็ เป็น เหยื่อปลาหมอก่อนครับผมใส่เหยื่อปลาหมอให้พี่น้องเบิ่งกันก่อนครับผม ใส่เหยื่อปลาหมอแล้วก็ ปลาหมอเบิด ปลาเข็งเบิดก็ ใส่ เหยื่อปูไปเลยครับผม ไปครับพี่น้อง ครับแรกกัน ปลาเข็งก่อนครับ ใส่เหยื่อปลาเข็งหน่อยก่อน นี่ครับผม เหยื่อปลาเข็งหน่อยปลาหมอครับ อยากด้วย เรียบร้อยครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับผม หลังแรก จะใส่ปลาเข็งไปเรื่อยๆครับจนปลาเข็งเบิดแล้วก็เป็นเหยื่อปูครับผมเดี๋ยวมาลุ้นมาเบิ้งน้ำกันครับผม ย่ำ มื้อแรงอาจจะบ่ได้ยามให้เบิ้งนะครับเด้อ อาจจะเป็นมื้ออื่นเช้าครับผม ไปครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ไปครับ เดี๋ยวไปใส่เบ็ดนำกันครับผม หลุดไปแล้ว ลูกปลาแห้งหน่อยแห้งหลุดเด้อพี่น้องเอ้ย ไปครับ เอาพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนครับผม เดี๋ยวมันจะค่ำก่อนครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ไปครับผม มาครับพี่น้อง ใส่แล้วแล้วครับผม ใส่ได้อยู่ประมาณ40หลังครับผม เหยื่อมันเบิดครับ นี่ก็สิยามกลับเด้อพี่น้อง มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับ ว่าจะเป็นจังได จับกลับครับเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจะค่อยมาเบิ่งใหม่ครับผม ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ เป็นช่วงใดบุ นะครับ เอา เหยื่อ ยังอยู่ดีครับ ไปเดี๋ยวไปหลุดหลังต่อไปครับ เป็นจังได โอ้ยหลังนี้ถูกตัวนี้พี่น้อง หลังนี้โดนครับ มาแล้วบาดนี้ เปิดหัวครับเปิดหัวโอ้ใส่สวยครับ ใส่งามเลยพี่น้อง อู้ อู้ครับ ใส่ สวย โอ้ มาแล้วแต้มหนึ่ง ครับผม เอาขึ้นครับ นี่ โอ้เบิ่งใส่ดูบัดนี้ มาแล้วครับ นี่ ใส่สวยครับใส่สวย ใส่ยังมา ใส่งามครับ ใส่งามใส่สวย เก็บครับเก็บ มาแล้ว บาทนี่ กินเหยื่อกระปูนะครับเด้อ ใส่ถุงไผ่ครับ ไปครับขออนุญาตใส่ เหยื่อแล้วก็ รุ่นไปเบิ้งน้ำกันต่อครับ สวัสดีครับสวัสดีสุผู้สุคนครับผม มากู้เบ็ดครับผม ครับ ครับ เบิ่งบรรยากาศไปน้ำพี่น้องหมานบ่หมานก็จะค่อยว่ากันครับผม เก็บบรรยากาศ ยาม เช้าฝาก พี่ฝากน้องสู่ผู้สู่คนครับผม ครับบรรยากาศยามเช้าๆครับผม บรรยากาศอัน แสนสวยงามครับพี่น้อง ไปพี่น้องเดี๋ยวไปรุ่นไปเบิ้งน้ำกันครับผม ว่าจะได้ตัวได้แต้มบ่ครับผม มีหยังให้พี่น้องได้เบิ้งได้ชมบ่ ไปครับผม เอาหลายก็เสียเวลาครับผม มาครับพี่น้อง เบิ้งหลังแรกเป็นไง โอ้หลังแรกก็ ปูก็อยู่ดีครับผม ปูก็บ่ตายครับไป เก็บครับ หลังนี้ มีรุ่นครับมีรุ่น ห่วย เบิ่งหลังนี้เด้อพี่น้อง โอ้หยังน้อบาดนี่ อยู่ปะน้อ มีรุ่นอยู่ครับหลังนี่ โค้งมาคักเลยครับ มีตัวมีแต้มบ่ มา ครับ มาลุ้นมาเบิ่งน้ำกัน หลังนี้เป็นไหน โค้งแท้อยู่บ่ล่ะ อยู่บ่ อยู่บ่เนาะ โอ้ เอาอยู่ครับอยู่ เอา โอ้อยู่แล้วบาทนี่ มีตัวมีแก้มครับ กล่องแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับแต้มแรก แต้มแรกแต้มแรก ใส่สวยๆครับ แต้มแรกของเสานี้ครับผม เก็บครับ เหยื่อกับปูเด้อพี่น้องเลย ติดขอบปากหน่อยเดียวครับ เอา มาแล้วแต้มแรกครับพี่น้อง มาแล้วครับบาทนี้ เดี๋ยวไปลุ้นไปเบิ้งน้ำกันอีกครับผม ว่าจะเป็นจังได สิได้ตัวได้แต้มเพิ่มบ่เนาะครับผม ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นไปเบิ้งน้ำกันอีกครับผม ได้ตัวได้แต้มเพิ่มบ่ เอา ล้างนี่ก็ สีคือๆเด้อพี่น้อง หลังนี้ก็ ส่งคือครับ หลังนี้ก็ส่งคืออยู่เด้ มีบ่ อู้ตายครับ อู้ตายตาย มีบักไงดิ เดี๋ยวนะครับ เรียบร้อยครับ แข็งถือเลย แต้มสองครับผม เหยื่อกระปูครับอันนี้ ตายเลย ใส่สวยครับใส่ เก็บครับ <coughs> ใส่สวยใส่งามครับผม นี่ครับ ใส่อยู่ว่า เอา สองแต้ม สวยๆงามๆ ไปครับพี่น้องเดี๋ยว ไปรุ่นนี้ครับผม สิมีตัวเพิ่มมีบ่ครับผม ไปครับ เอา หลังนี้จังได้นี่ เบิ่งดูพี่น้อง โอ้หลังนี้กับปูอยู่ดีครับผม มันอยู่คือเก่าครับ กันครับปู นะครับเดี๋ยวเก็บครับ เอา หลังนี้คือเดบัดนี่พี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา เอา อยู่ครับอยู่หลังนี่ ดิ้นแล้วครับดิ้นแล้ว นั่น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  อู้ มา ใส่สวยครับใส่สวย นี่ครับผม ใส่งามๆ ใส่งามๆสวยๆครับ นี่ครับ ครับผม อีกหนึ่งแต้มครับผม เก็บครับ แต้มที่สาม แต้มที่สามสวยๆงามๆครับ เก็บก่อน ก็ดีครับ เรียบร้อย ครับ สามแต้ม โอ้หมานเลยนี่พี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปเบิ้งอีกครับผม ว่าจะมีตัวเพิ่มบ่ เอาครับ เก็บเบ็ดเบิดเรียบร้อยแล้วครับผม เบ็ดโฟมบ่ถืกจักตัวเด้อครับผม มีผลงานให้พี่น้องเบิ้ง สามแต้มครับ <coughs> สามแต้มใหญ่ๆครับ ใหญ่ๆมันๆสวยๆงามๆครับผม มีสามแต้มผลงานเมื่อคืนแต้มหนึ่งครับผมเป็นสี่แต้ม ใส่เดียวกันครับผมใส่สวยใส่งามครับผม จังใดก็อย่าลืมนะครับเด้อมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผมว่าผมจะไปเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม คลิปนี้ผมก็จะขอตัวลาแล้วครับผม สวัสดีครับ